โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดค่ะตอนนี้ก็ช่วยกระจายผลผลิตลำไยนะคะจากเชียงใหม่จำนวนสามตันผ่านกลไกสหกรณ์ค่ะ โดยที่บริเวณหน้าศาลาหนึ่งร้อยปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดค่ะคุณสุริยันทองธรรมชาติสหกรณ์จังหวัดตราดนำเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดร่วมกันลำเลียงลำไยเป็นลำไยพันธุ์อีดอขนาดบรรจุตะกร้าตะกร้าละสามกิโลกรัมนะคะ หนึ่งพัน ตะกร้าน้ำหนักรวมสามตันที่ส่งมาจากสหกรณ์การเกษตรจอมทองจำกัดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะนำมาจำหน่ายค่ะซึ่งเป็นการจำหน่ายผ่านกลไกสหกรณ์ในจังหวัดตราดเป็นไปตามแนวทางการแก้ไขกระจายผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเร่งด่วนนะคะที่ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่และสหกรณ์การเกษตรจอมทองจำกัดร่วมกันดำเนินการขึ้นค่ะ โดยสำหรับกิจกรรมการกระจายผลผลิตลำไยนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ผลิตลำไยที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประกอบกับว่าที่ผ่านมาสภาพภูมิอากาศเนี่ยเอื้ออำนวยอากาศดีเหลือเกินค่ะลำไยติดดอกออกผลผลผลิตเนี่ยจำนวนมากนะคะปีนี้ผลผลิตเยอะแต่ว่าตลาดรองรับน้อยค่ะไม่มีตลาดรองรับลำไยตลาดไม่พอเนื่องจากปัญหาการหยุดรับซื้อของผู้รับซื้อในพื้นที่แล้วก็การชะลอตัวของการส่งออกผลไม้ไปยังต่างประเทศ พอเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้ปริมาณผลผลิตกระจุกตัวในพื้นที่ค่ะลำไยล้นตลาดภาคเหนือ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดจึงได้มีการช่วยดำเนินการกระจายผลผลิตลำไยจากจังหวัดเชียงใหม่มาสู่จังหวัดตราดนะคะซึ่งถ้าท่านใดสนใจลำไยพันธุ์อีดอจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะสามารถไปติดต่อได้เลยที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดหรือว่าติดต่อโดยตรงที่สหกรณ์การเกษตรจอมทองจำกัดก็ได้ค่ะ